ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอ.ก้อน สอนเลข
วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 81 82 85 91 95 และ 96 เม็ดเดียว 89 ชุด 3 ตัว 589 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.ก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ